ครับก็เชิญคุณแนนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธานท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวแนนบุญธิดาสมชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีพรรคภูมิใจไทยค่ะท่านประธานวันนี้ดิฉันมีเรื่องหลักๆอยู่2เรื่องค่ะ ประเด็นแรกค่ะเป็นฉันได้รับการร้องเรียนจากทั้งประชาชนแล้วก็ทั้งท่านนายกสิริบูรณ์สนิทพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาดีอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเนื่องด้วยถนนมีถนนเส้นหนึ่งค่ะเป็นของทางหลวงชนบทซึ่งผ่าน ตำบลนาดีทั้งตำบลเลยค่ะก็คือเส้นอบ3045เส้นนี้เป็นทางเชื่อมระหว่างตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์เชื่อมมายังตำบลนาดีอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะคะประเด็นหลักๆของถนนเส้นนี้ก็คืออย่างนี้ค่ะท่านประธานเนื่องจากถนนเส้นนี้ส่วนมากจะมีปัญหาเฉพาะช่วงตำบลนาดีเป็นส่วนใหญ่นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีปัญหาคือพอเนี่ยนะคะจากสภาพที่เห็นเนี่ยสองสามรูปที่ฉันนำรูปมาโชว์เนี่ยนะคะ เกิดจากการที่ มีรถ บรรทุกขนาดใหญ่สัญจรผ่านเส้นนี้เป็นประจำทำให้เส้นนี้มีปัญหาถึงแม้จะซ่อมอย่างไรก็ตามก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะในทุกช่วงหน้าฝนของทุกปีเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะทางพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนทุกปีอันนี้ก็คือทางอบตเนี่ยเขาได้พยายาม เกรดถนนเนี่ยเพื่อให้มันดีขึ้นเล็กน้อยนะคะถ้าท่านประธานไปช่วงที่เริ่มหน้าฝนกลางๆแล้วเนี่ยนะคะท่านก็จะเห็นนะคะบางหลุมเนี่ย รถปิกอัพก็ไม่สามารถผ่านได้ก็ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือทางหลวงชนบทค่ะว่าให้รบกวนเนี่ย มาดูแลอย่างจริงจังกับถนนเส้นนี้นะคะเพราะว่าได้ซ่อมทุกปีค่ะทำใหม่ทุกปีซ่อมทุกปีพี่น้องประชาชนก็ต้องบอกว่าทั้งเดือดร้อนแล้วก็เบื่อหน่ายนะคะแล้วก็ประเด็นต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่างในบริเวณของเส้นทางหลวง หมายเลข217นะคะตั้งแต่สะพานข้ามแม่น้ำสะพานแม่น้ำโดมนะคะ ตั้งแต่ช่วงหน้าบ้านหมู่บ้านสังแก้วบ้านสะพานโดมเนี่ยยาวมาจนถึงสวนป่าประมาณกิโลเมตรที่38ช่วงนี้ค่ะจะมีไฟฟ้าเป็นบางช่วง แล้วก็ช่วงที่ไม่มีเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีอุบัติเหตุบ่อยครั้งเนื่องจากถนนที่พังเสียหายนะคะแล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของไฟฟ้าที่ ติดติดดับดับตลอดเวลาในช่วงเส้น217ของอำเภอพิบูลมังสาหารก็ขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน